สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูจี๊ปรีแอคแบบเฉพาะกิจ <laughs> วันนี้คือว่างอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวจะไปธุระก็เลยมา react ตอนนี้ ใครเข้ามาดูก็มาดูพร้อมกัน ใครไม่ได้เข้ามาดูก็ อ่า ไม่เป็นไรนะจ๊ะ <laughs> ก็ค่อยมาย้อนดูในภายหลังนะ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยการขอ request มาให้ Krujeep รีแอคชุดการแสดงต่างๆเนี่ยมีมาค่อนข้างเยอะเลยครับ Krujeep ต้อง list เป็นรายการเนี่ยอย่างเงี้ย จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะ คืออันเนี้ยที่ list ได้จากคอมเมนต์ใต้คลิปคลิปเดียวนะ ยี่สิบสี่ กว่าเมนต์เนี่ย แล้วก็ Krujeep จะไล่ react ไปนะครับ โดย Krujeep จะเริ่มจากอันเนี้ย คืออันบนเนี่ยจะใหม่สุด อันล่างนี่คือจะเก่าสุดของคลิปนั้น จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ มีหลากหลายคอมเมนต์เลยฮะ สวัสดี สิบเอ็ด คนนะ เข้ามาตอนนี้ Krujeep จะ react การแสดงชุดนี้ครับ ที่มีชื่อชุดว่าเศวตชัยป่ายปัดก่อนนะ ทำเป็นคลิปๆไปเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยว่าง คอนเซปต์ Krujeep นะตอนนี้นะ ว่าง react เลย สองคืนที่ผ่านมาคืนวันอังคาร ที่ไม่ react เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไปชนกันกับการสอบโซโล่ของมมส ซึ่ง Krujeep ก็ไปดูอยู่ด้วย แล้วครั้น Krujeep จะไลฟ์สด มันก็เกรงใจนะครับ เนื่องจากว่า production เนี่ยเขายังไม่ได้ลง YouTube เลย แล้วเราถือวิสาสะไป react ก็จะทำให้ชนกันและยอดวิวมันจะดึงกันนะครับ ก็เลยไม่ไม่ react สดนะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้ Krujeep ก็เลยจะมา react แบบว่างตอนไหนก็ react จะได้เคลียร์ๆไปณัฐวุฒิณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์สวัสดีครับ คุณเหมียวสวัสดีครับเอาล่ะเศวตชัยป่ายปัดนะครับ โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ เราไปชมกันแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบาย ทางนี้อาจจะมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดงนะ ไปดูกันเลย ไปเลย เดี๋ยวก็ไปก่อนนี้แอบ capture ภาพไปทำหน้าปก อันนี้เป็นผลงานของคุณกรกฎการจนะกันโห แล้วก็นางสาววิภาวีสุขพรวดีนะครับ โอเค เราอ่านแนวคิดและแรงบันดาลใจเล็กน้อยนะ อ๋อ เป็นฟ้อนหางนกยูง โอเค นะ พี่โนดรับรู้ พี่โนดกวักมือเรียกให้ react แล้ว โอ้แต่ละผู้สร้างงานเขาหน้าตาหล่อเหลา นางสาว เอ่อ น้องสาวคนนี้ก็แสนสวยนะจ๊ะหวัดดีจ้ามาลาย react วงโปงลางได้จากคอมเมนต์ไว้ในช่องหน่อยนะ คอมเมนต์ไว้ในไลฟ์แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งในในในใต้คลิปเลยนะครับ ไปดูกันเลยอืมเสียงสังเสียงเป่ามาเลย หน้าฉันเหลืองปะนี่ฉันเปลี่ยนไฟหน่อยไหมเอออ๋อเวทีปราบโอ้ผมโอ้โอ้เลิศทรงผมองคโดงแบบว่า ยิ่งใหญ่ยิ่งยวด เหมือนมีดอกไม้อะไรห้อยเป็นตุ้งติ้งอยู่ด้านข้างหูซ้ายเคียนอกนุ่งผ้าถุง กรอมข้อเท้า ดนตรีดีอีกละ ดนตรีดังไปไหม อืม เวทีปราบเซียนจ้า ตอนไหนได้คะครูขอหลายรอบขอวงอะไรลูก Krujeep อะไรน่ะวงมรุคันเคาะอะไรเนี่ย Krujeep อ่านไม่ออกอันนี้สะกดถูกไหมลูก คอมเมนต์ไว้ใต้ช่องอีกทีได้ไหมลูกกราบขออภัย เนี่ยเดี๋ยว Krujeep จะ list จะใส่ใส่ไว้ในตารางเลยลูก อ๋อแสง อ๋อสะโพกมาว่ะเออ ท่าเขาเป็นแบบชั่วชั่วชั่ว อ๋อเป็นหญิงล้วน หรือมีผู้ชายเอ้ยมีผู้ชายด้วยสิเมื่อกี้แอบเห็นผู้ชาย อ๋อ ชื่อวงอะไรอะลูกมรุขะนครเหรอขอคลิปหน่อยคอมเมนต์คลิปมาหน่อยไว้ใต้เดี๋ยวเดี๋ยวดูไลน์นี้เสร็จแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้อีกทีส่งลิงก์มาด้วยได้ไหมลูก เออ โอ้โห มิสแกรนด์ขอนแก่นมากลูก อ๋อมีผู้ชายด้วย เดี๋ยววันนี้จะไปตัดผมตั้งแต่ผมยาวแล้ว อ๋อโอ้โหผู้ชายเขาแบบ เท่นะ นุ่งเคล็ดมัมแบบ โอ้ขนนกยูงสีขาวโอ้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 โชว์โชว์ skill โชว์ skill โชว์อภินิหาร เออเออ strong ว่ะเฮ้ย วงโปงลาง
ข้าแต่พญาเท่า เอานกยุงขาวขึ้นเป็นเอก
ทรูขนคน
อันได้เป็นราชาเจ้าบวรทวนปักส
ทรูขนคนคืออะไรลูก
ี ข้าได้ย่อเอาหางเจ้าสีเสวตงามพิสุทธิ์อุปมาขึ้นไว้จังสาตา อาวุธปัดเป้าเสนียดหายทั้งหลายในโขงเขต ให้อำนาจแผ่คุม
วงโปงลาง
ยาได้พบอันมานยาได้พ่านอันหาย
ทรูขนคนเหรอลูก
ภาพได้สูปการ
ทำไมชื่อแปลกๆ เออนี่สตรองป่ะเออฟาดมาก
โอมสาธุนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา
ขนนกยูงสีขาวนี่มันจึ้งนะนี่ เห็นนักเล่นน้ำก็ชอบใช้กันนะ
เตชะปสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุรา สิทธิพมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมภีรักขากา สมุทาผู้ตุงข้างกาจะสะพระมาชยปสิทธิภวันตุเต
เอออุ้ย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 เฮ้ยที่มือเขามีขนนกยูงอันเล็กๆอยู่ด้วยนี่
ชยะชยะธรณีธรณี อุทธีอุทธี
โอ้ยสตรองมาก
นาทีนาทีชยะชยะข้าคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนนาเมรุราชชพลนาราชี
แม้แต่เสียดายเวทีมันไม่ค่อยส่งเนาะมัน เออกระโดดลงมาเลยว่ะ เฮ้ย
ย่อขึ้นแล้วให้เตโชดวงเดชม่นย่ำข่าผ้าหายภาพลงเสนียดผีสาบซาเลวซ้ำม้วนมา
วงโปงรางมรุขะนครจากโรงเรียนนครพนมจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
หากแม่นโสนเสื่อมสิ้นบัดย่ำข่าแกงดี
โอ้ยนักแสดงผู้ชายจึ้งว่ะ
ให้กวดนี้ดีกวดเข่าสัพพมงคลยิง มิงบหาบ่วันลำดีทวนให้ลังโฮม
เออไฟสโตรกโอ้ยฟาดมาก อุ้ยพระยับรู้นะนั่นน่ะ โอ้ ไปไหนละ เออ โอ้ยดนตรีดี ดนตรีเรามากค่ะ ดนตรีเราอะ โอ้ยชอบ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 ฟึ่มว่ะฟึ่มฟึ่ม อิมแพกอิมแพกมาก เอ้ยนี่เจ้าโอมนี่ โอ้โหสายตามี direction อ๋อเขาเอาหางนกยูงมาเสียบหัว เออนักยูงมือเดียวก็ฟ้อนเออเอา อุ้ยดนตรีเราอะดนตรีเราอะ แม่นักแสดงเขาหล่อๆสวยๆกันนะมอขอนแก่นเนี่ยนะ เฮ้ยหางนกยูงหางนกยูงสีขาวมันขึ้นดีจังเลยขึ้นไฟดีจังเลย อุ้ยดนตรีเรามากอ่ะ โอ้ยสี่สิบห้านาทีเลยเหรอคะลูก อ๋อ แหม เมื่อไหร่มอขอนแก่นจะปรับปรุงพื้นตรงนี้สักทีเนี่ย เออ เลิศอะ เฮ้ยฉันชอบความ strong ของนักแสดงชะ โอ้ยมีจุด full stop pause ปุ๊บ ตึกตึกโจะตึกตึกโจะตึกตึกฉันชอบดนตรีมากฉันชอบ tempo ของกลองมาก อ่ะ rhythm rhythm <laughs> เออมาสิตัวเอกใช่ไหมลูกคนนี้ <laughs> โซโล่หน่อยเป็นไง เลิศเนาะ เออตึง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 แหมลงจังหวะพอดีเป๊ะเป๊ะ โอ้โห เออ อ่ะแต่โชว์เขามีเลเวลดีนะสูงสูงต่ำต่ำเวทีบนเวทีล่างอ่ะ แต่ที่กูจะบอกเวทีไม่ส่งคือแบบ การจัดการพื้นเพลินผมเพิ่มอะไรไม่ค่อยเรียบร้อยอ่ะ แล้วบางที background มัน มีทั้งสีขาวมีทั้งหินมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงบางทีมันดูกลืนกลืนไปกับ กลืนกลืนไปกับ background อะเนาะ อยากให้ทาสีพื้นใหม่จังเลย <laughs> ไอ้พื้นเขียวๆเนี่ย ท่านคณบดีและท่านอธิการบดีคะ <laughs> ทาพื้นหน่อยค่ะ <laughs> กราบขออภัยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเศวตชัยป่ายปัดนะครับ ก็คุณทิพย์จึ้งในเรื่องของ ความสตรองของนักแสดงนะครับเอ่อ ต้องขอขอบคุณช่องนาฏยศิลป์สินไซนะลืมขอบคุณเลยช่องนี้นะครับมีคลิปวิดีโอการแสดงมากมายใครอยากชมเข้าไปที่ช่องนาฏยศิลป์สินไซเลยแล้วอีกไม่นานนี้นะครับได้ข่าวว่าม.ขอนแก่นกำลังจะมี production ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้นะครับก็รอติดตามกันต่อไปให้ติงเหรอ อืม ติง อะไรดีอ่ะเซตละกัน ของ production นี้คุณคิดว่ามันยังไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะเป็นกำแพงมั่งเป็นหินมั่งเป็นวัดมั่งอะไรมั่งมันเลยดูแย่งๆสายตาไปหน่อยแล้วก็แบบบางทีนักแสดงก็แอบดูแบบไม่เด่นมาจาก background เท่าไหร่นะครับด้วยการจัดแสงด้วยบางทีมันทึมๆไปหน่อยนะครับแล้วก็อีกนิดนึงก็คือ เอ่อ นั่นแหละอย่างที่บอก <laughs> พื้นถ้าทาสีพื้น เออให้ background มัน smooth กลืนเป็น merge เป็นอะไรเดียวกันดีมากนักแสดงได้เด่นๆนี่มันแบบแอบแย่งซีนนะครับเอ่อชื่นชมนะนักแสดง strong ดีนะ เอ่อแล้วก็โอเคแต่หางนกยูงสีขาวช่วยนะ ทำให้ดูเด่นขึ้นมานะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อน Krujeep ขอมาไลฟ์หนึ่งคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเจอกันคืนนี้นะครับตอนนี้ Krujeep จะมีคอนเซปต์ที่ว่าถ้าว่างเมื่อไหร่จะไลฟ์และเพราะว่ามันจะได้เคลียร์เคลียร์ชุดการแสดงอ่ะอ่ะคุณเดี๋ยว Krujeep ให้ดูนะ ว่า ในตาราง Krujeep เนี่ยคุณดูสิ มีตอนนี้นี่ใต้ใต้คลิปคลิปเดียวนะคอมเมนต์มาตั้งยี่สิบสี่กว่ากว่ากว่าคลิปแล้วอะแล้วคุณคิดดูดิ Krujeep โพสต์ไปตั้งกี่คลิปไลฟ์ตั้งกี่ครั้งแล้วอะ โอ้โหเยอะมากเลยนะครับอเศวตชัยป่ายปัดแล้วเมื่อกี้ของลูกอะไรนะโปงลางอะไรนะ มาลุกขะอะไรนั่น คือ มีคลิปไหมอ่ะเดี๋ยว Krujeep ก๊อปปี้ไปก่อนคัดลอก แล้วก็ paste อ้าวทำไมไม่มาล่ะ paste ไม่ใช่ paste paste <laughs> ตอนเด็กๆนะชอบอ่านคำว่า paste เป็น paste อยู่ตะพึดตะพือ อ้าวไม่มาล่ะ ไม่มาล่ะแหละ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อนกันนะอ่ะมาลุกขะนคร วง อ๋อมันเป็นตัวอักษรสีเทาตายห่าแล้วกู เป็นตัวอักษรสีอะไรเนี่ยสีดำวงโปงลางมะลุก ขะนคร เออ โอเค เมนไว้ที่ยี่สิบห้านี้ก่อนนะ โอเคครับ เจอเจอกันนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับคลิปนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย